สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาศิวาลัยนะคะ เป็นศาลาไม้สักที่ลายไม้สวยงามมากๆ สำหรับใครนะคะที่เห็นวิดีโอนี้จะเป็นศาลาจั่วทรงไทยนะคะ ตัวนี้จะมีเสากลึงกลมสวยงามมากๆ ขนาดฐานนะคะจะอยู่ที่2เมตร50คูณ2เมตร50ความสูงนะคะจะอยู่ที่3เมตร20แล้วก็ชายคานะคะ จะอยู่ที่3คูณ3เมตรสำหรับพื้นที่วางตัวนี้นะคะ เปียขอ3คูณ3เมตรนะ ก็เสาพื้นที่นั่งโต๊ะกลางพนักพิงดอกฉลุนะคะ จะเป็นไม้สัก เป็นไม้สักใหม่นะคะ ไม้สักทอง แต่โครงสร้างหลังคาเนี่ยที่เปียกำลังแพลนไปจะเป็นไม้เนื้อแข็ง แต่ตรงหน้าบันของตัวทรงไทยนะคะ จะเป็นไม้สัก หลังคานะคะ จะมุงด้วยไม้ฝาเชอร่าตาช้างนะคะของ SCG หน้าบันนะคะ ก็จะเป็นไม้สักนะคะ ที่เปียเอาให้ดู บอกเลยว่าสวยมากๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบทรงไทยนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะตัวฐานจะกว้าง สำหรับใครที่ชื่นชอบทรงแบบไหนนะคะ อยากจะมีศาลาไม้สักไปนั่งเล่นไว้สักหลังหนึ่งตกแต่งสวนหรือว่าจัดสถานที่ต่างๆนะคะ ก็บอกเลยว่าติดต่อเปียมาได้ตลอดนะคะ ยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามไม่ซื้อไม่ว่ากันนะ แต่ทักมาสอบถามได้เผื่อลูกค้าอยากได้ไปนั่งเล่นภายในบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ยังไงเปียก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ